สวัสดีนะครับทุกคนก็เทปนี้นะฮะเล้งจะทำมาอธิบายขั้นตอนการกลับมาแบบอย่างละเอียดทุก step ไล่ๆๆลงมาเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เทปที่เล้งเดินทางกลับเนี่ยก็ยังอธิบายไม่ได้แบบว่าละเอียดมากใช่ไหมครับ แล้วก็ไลฟ์เมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือพูดตัดไปตัดมาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าก็อ่านตามคอมเมนต์ใช่ป่ะตามนะคำถามอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้อธิบายแบบว่าตั้งแต่ step แรกรอกี่วันอะไรยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้างขอใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละ step อันนี้เล้งก็จะ มาเล่าแบบละเอียดแล้วก็แต่ละ step นะครับโอเค ขั้นตอนแรกนะครับของทุกๆท่านที่จะเดินทางกลับมาที่ไทยนะฮะก็อันนี้เล้งจะพูดสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอย่างเดียวแล้วกันนะครับสำหรับประเทศอื่นเนี่ยเล้งไม่ได้ทราบข้อมูลนะครับเล้งก็จะขออนุญาตพูดสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐที่เหมือนเล้งนะครับนะโอเค ก็อย่างแรกนะครับเล้งจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับใน description box มันจะเป็นลิงก์ที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดลงทะเบียนนะครับ ก็คือจะอยู่ในรัฐไหนใน สหรัฐก็ได้นะครับเมืองไหนรัฐไหนที่ไหนก็ได้เนี่ยกดไป register ที่นี่ที่เดียวกันเลยนะครับ ลงทะเบียนไว้ ก็คือเขาจะเป็นเว็บที่รวมสำหรับสถานสถานทูตกงสุลใหญ่นะครับ ทั้งหมดของ สี่ สถานทูตเลยนะครับ สี่ ที่นะฮะก็คือจะมี แอล เอ ใช่ไหมครับ มีชิคาโก มีวอชิงตันดีซีแล้วก็มีนิวยอร์กคือทั้งหมด สี่ ที่เนี่ยเขาจะรวมอยู่ในที่ที่เดียวกันก็คือในเว็บเว็บนี้เลยก็คือเข้าไปได้เลยนะครับ จบนะฮะเขาเราก็จะมีข้อมูล ของเราอยู่ในนั้นนะฮะโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเรา register เสร็จเนี่ยเราก็รอของเล้งเนี่ยรอประมาณรอบแรกเนี่ยเล้งเอ่อ register ไปประมาณวันที่ สิบ เดือน หก นะครับ ก็น่าจะรอประมาณอาทิตย์กว่าๆเขาก็ติดต่อกลับมาเลยนะครับ ก็คือไม่นานมาก เพราะว่าบางคนก็อาจจะรอแบบเดือนนึงสอง week สาม week แล้วแต่อะไรเงี้ยนะครับ ของเล้งตอนนั้นรู้สึกว่ารอประมาณแบบอาทิตย์นิดๆอะไรเงี้ยนะครับ แปดเก้า วัน ก็ได้รับการติดต่อกลับมา ก็คือจะมีอีเมลส่งมาบอกว่าเราอ่ะได้รับสิทธิ์ในการที่จะได้กับไฟท์พิเศษนะ ส่งคนไทยกลับประเทศไทยอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะมี detail ต่างๆให้เรา ก็คือจะมี detail ของการ เลือกลงเอ่อไม่ใช่เลือกลงเลือก flight บินนะครับ ก็คือจะเป็น flight บินต่างๆนะครับเขาจะมีบอก detail เลยว่า flight จากที่นี่ที่นี่นะ มันจะมี flight ตั้งแต่แบบสี่เอ่อสี่เมืองใช่ไหมครับ ที่จะให้บินกลับก็คือเนี่ยมีชิคาโก มีวอชิงตันดีซี มี แอล เอ นะครับ แล้วก็มีนิวยอร์กจะออกออกทั้งหมดจากอเมริกา สี่ สนามบินนี้นะครับ สี่ เมืองนี้ก็เลือกเอาว่าเราสะดวกที่ไหนใช่ปะแล้วก็จะมีราคาบอกด้วยนะฮะ เราก็ compare เอาว่าเราอะสะดวกไปที่ไหนอะไรเงี้ยนะฮะ เราจะต้องแบบมาดูอีกทีว่าเออเวลาบินออกเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเราอยู่ต่างเมือง เราก็อย่างเล้งอยู่ฟลอริดาเนี่ยเล้งก็ต้องดูว่าแบบเออเล้งไปที่ไหนมันสะดวกที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยเล้งก็เลยเลือกไปที่ เจ เอฟ เค แล้วก็ขึ้นจากสนามบินเอ่อฟอร์ตลอเดอร์เดลของเล้งนะครับที่ฟลอริดาไปก็คือเวลามันโอเคแล้วเรายังมีเวลาเหลืออีกประมาณสักสามชั่วโมงกว่าๆในการแบบเออเอากระเป๋าเดินไปอีก terminal นึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ plan กันให้ดีๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้วุ่นวายมากเพราะว่าตอนนี้ เจ เอฟ เค เนี่ยมันไม่วุ่นวายเลยนะครับก็มีเวลาสักชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงก็ยังไงก็ทันเพราะว่ามันง่ายมากนะครับโอเค กลับมาถึงตอนที่อ่าเราก็เลือกใช่ไหมครับว่าเราจะเอา flight บินไหนอะไรเงี้ยแต่เล้งเนี่ยก็คือเขาส่งมาเป็น flight ของช่วงเดือนหกปลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยนะครับเล้งก็เลยยังแบบยังจัดอะไรไม่เรียบร้อยยังไม่พร้อมที่จะกลับอะไรเงี้ยนะครับเล้งก็เลยรอ ถ้าเกิดทุกคนจะรอเนี่ยก็คือไม่ต้องตอบรับไปนะครับชื่อของเรามันจะอยู่ใน Database ของทางสถานกงสุลนะครับเดี๋ยวพอเขามีรอบใหม่เนี่ยอย่างเดือนเจ็ดเนี่ยนะครับที่เล้งได้กลับมาเนี่ยเขาก็จะส่งกลับมาให้เราใช่ไหมตอนนั้นเล้งก็เห็นแล้วว่ามี มี flight บินกับเอ่อ flight บินที่จะทำให้คนไทยกลับใช่ไหมครับของช่วงเดือนเจ็ดเนี่ยเล้งก็เลยโทรไปถามสถานทูตสถานทูตเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไล่นะครับไล่สำหรับคนที่ register ไว้ตั้งแต่แบบแรกๆอะไรเงี้ยไล่วันวันวันไปที่ยังมีใครตกค้างอยู่เขาจะไล่ส่งไปให้ ดูก่อนเรียกเรียกก่อนอะไรเงี้ยนะครับนั่นแหละของเล้งอีกพอเล้งพูดปุ๊บเนี่ยเล้งโทรไปถามสถานทูตปุ๊บอะ เอ่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้รับอีเมลอีกฉบับหนึ่งเนี่ยว่าเล้งได้รับสิทธิ์ในการบินกลับนะครับเล้งก็เลยโอเคเลือกเลยโอเคอันนี้มันเป็นขั้นตอนของการเลือกแล้วก็การ จองตั๋วนะครับก็คือ พอเราเข้าไปปุ๊บทุกอย่างมันจะอยู่ในอีเมลหมดเลยนะครับคือทางสถานทูตเขาทำมาให้แบบเรียบร้อยหมดแล้วแค่อ่านดีๆสักรอบหนึ่งเราก็จะเข้าใจหมดเลยนะครับนะก็แบบว่าดูดีๆไม่ต้องแบบอุ้ยมันอะไรมันจะยากไหมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็ โอเคขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าไปในลิงก์ใช่ไหมครับก็จะมีลิงก์ให้เราเลือกกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี flight บินหมดเลยนะครับเหมือนที่ลิงบอกตั้งแต่เมื่อกี้เราก็เลือกว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงบินออกจากที่ไหนใช่ไหมราคาเท่าไหร่เรากดลิงก์ไปอีกมันจะมีข้างล่างบอกว่าถ้าเราจะไปกับสายการบินนี้นะครับมันก็จะมี Asiana มี Korean Air มี Japan Airlines อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เราเลือกเราก็เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีลิงก์ของเอเจนซี่ให้เรากดเราก็กดลิงก์ของเอเจนซี่ไปก็ใส่ detail ทุกอย่างเราไปเอ่อเลือก flight บินใช่ไหมก็จะมีให้เราเลือกอยู่ข้างในหมดเลยครับแล้วก็กดบัตรเครดิตของเราไปแค่นั้นเองก็คือเราได้ทำการจองแล้วนะครับพอเราได้ทำการจองปุ๊บเนี่ย <coughs> เดี๋ยว ไม่น่าจะเกินสามวันนะครับก็จะมี e-ticket ส่งกลับมาให้เราก็พอเราได้ e-ticket แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้องส่ง e-ticket สำเนาพาสปอร์ตนะครับแล้วก็ใบยินยอมใบยินยอมจะเป็นนี้นะครับมันจะเป็นใบยินยอมการเข้าพักกักตัวสิบสี่วันนะครับเดี๋ยวเรื่องขอปิดไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเอ่อมันมีข้อมูลของเรื่องอยู่นิดหน่อยมันก็จะเป็นใบประมาณนี้นะครับให้เราปริ้นออกมาแล้วเราก็ใส่เขียนแล้วก็ต้องเซ็นออกมานะครับเพราะว่าต้องมีลายเซ็นของเรานะครับเขาจะเขียนระบุไว้เราก็เซ็นไปเราก็ส่งใบเนี่ยไปทั้งหมดสามใบนะครับเดี๋ยวงานจะขึ้นให้ด้วยนะครับว่าว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะอืม ก็จะมีหมดสามใบนี้นะครับ แต่มันจะมีคำถามคำถามหนึ่งที่ทุกคนจะแบบเฮ้ยตื่นเต้นกับคำถามนี้นะฮะก็คือเขาบอกว่า ข้าพเจ้ายินยอมเมื่อเดินทางถึงประเทศไทย ข้าพเจ้ายอมรับการกักตัวในสถานที่ที่รัฐบาลกำหนดและกำหนดเป็นเวลา สิบสี่ วัน รวมทั้งยอมรับหากจะต้องพักร่วมกับผู้อื่น ระหว่างในการกักตัวนะครับ โดยจะแจ้งให้ญาติทราบไม่ต้องมารับข้าพเจ้าที่สนามบิน ก็คือ หนึ่ง ญาติไม่ต้องมานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการวุ่นวาย เพราะยังไงไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องมากักตัวกับทาง State Quarantine ที่ทางรัฐบาลจัดให้ใช่ไหมครับอืม สองก็คือเซ็นไปจริงๆแล้วอ่ะเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เขาจะทำเขาเรียกว่าเขาจะทำทุกวิถีทางนะครับ ให้เราอ่ะได้พัก หนึ่งคนนะครับ จะไม่มีการแบบพักรวมอยู่แล้วนะครับ นอกจากให้เราเซ็นไว้มันเหมือนเป็นการเซ็นไว้เพื่อแบบเพื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะครับ ว่าแบบเอ้ยมันไม่มีห้องจริงๆ ห้องมันเต็มหรือสถานที่กักมันเต็มจริงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเฮ้ยกลัวจริงๆ แล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากจะได้แบบความมั่นใจ option เสริมนะครับ ก็คือจะมี option ที่เสียตังค์เพิ่มนะครับ ก็คือ สามหมื่นแปดพัน บาทเริ่มต้นนะครับ จนถึง สองแสน บาท ถ้าใครอยากได้นอนโรงแรมห้าดาวดีๆ มีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มาเตรียมเซิร์ฟเราไว้เงี้ยก็เสียตังค์ได้เพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ แต่อย่างเล็กเนี่ยก็คือไม่ได้เสียเพิ่มเป็นการที่มาลุ้นหน้างานเลยว่าจะได้พักที่ไหนนะครับ แล้วก็ รัฐบาลก็เป็นสปอนเซอร์ให้ตอนนี้นะก็คือเป็นรัฐบาลเป็นคนออกค่าดูแลค่าใช้จ่ายในการกักตัวนะครับ ถ้าเรายังถ้าเราเป็นคนที่ถือสัญชาติไทยก็คือเป็นคนไทยนะครับนะ แต่ถ้าเกิดต่างชาติเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับผมอืม แล้วก็ในส่วนของเรื่องการเข้าพักห้องใช่ไหม คือถ้าเกิดมาเป็นคู่สามีภรรยาสามารถที่จะขอพักร่วมกันได้กักตัวด้วยกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราเป็น ผู้ปกครองของบุตรเราก็สามารถขอ ดูแลบุตรด้วยได้ก็คือนอนด้วยกันได้เงี้ยนะครับ ก็ขอเขาได้นะฮะโอเค อันนั้นก็เป็นในเรื่องของ ห้องกักตัวแล้วก็ระบบการกักตัวใช่ไหมครับ ย้อนกลับมาก็คือเราก็จะส่งใบให้หมดสามใบที่เมื่อกี้ลิงพูดไปนะครับ ก็คืออ่ะทวนอีกทีก็คือใบยินยอมการเข้าพักกักตัว สิบสี่ วันใช่ไหมครับ แล้วก็ สำเนาพาสปอร์ตแล้วก็ใบ e-ticket ส่งกลับไปให้นะครับ ในอีเมลมันจะมีลิงก์อีกเหมือนกันนะครับ ก็คือเรากด attract file ได้เลยนะครับ เพราะว่าทางสถานทูตเขาทำมาเรียบร้อยหมดแล้ว มันจะอยู่ในหน้าอีเมลหลักอันนี้เลยนะครับ เราก็แค่กดไปแล้วก็ส่งสามใบเนี่ยกลับไปให้ที่สถานทูต ทางสถานทูตจะออกใบรับรองให้เราได้เดินทางกลับนะครับ เราก็ได้รับใบนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็ปริ้นออกมา ก็ปริ้นสีออกมาให้มีตาคุดปั๊มด้วยนะครับ สีแดงอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่เราจะต้องเดินทางเนี่ย อย่างพวกอ่ะเนี่ย e-ticket อะไรเงี้ยนะครับ เราต้องปริ้นเป็นเอ่อ hand paper ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกเราก็ง่ายในการให้เจ้าหน้าที่แต่ละที่แต่ละจุดเขาจะขอดูอะไรเงี้ยนะครับอืมเพราะว่าไม่งั้นเราจะต้องมานั่งเปิดมือถือไล่ให้ดูอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะยังไงที่ไทยลงมาปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาพวก เอ่อ hand paper เนี่ยให้เขาให้เขาให้เขาดูนะครับเรื่องก็ปริ้นไว้หมดเลยเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็น e-ticket ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของที่บินกลับจาก เจ เอฟ เค อันนี้จาก JetBlue นะครับ แล้วก็อย่างถ้าเกิดเล้งที่เล้งอยู่เอ่อ ฟลอริดาต้องบินไปนิวยอร์กเนี่ยเราก็เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของ domestic flight เพิ่มเองนะครับอืมก็เล้งก็เสียเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแล้วนี่ก็คือโชคอ๋อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งโชคดีมากตอนแรกอะเล้งรอ e-ticket ใช่ป่ะ แล้วเล้งยังไม่ได้จองเล้งเล้งก็คิดว่าแบบเออเดี๋ยวให้ได้ e-ticket ก่อนนะครับ ของเอ่อ flight จาก เจ เอฟ เค แล้วค่อยจองอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกก็กดเข้าไปดูในเอ่อ JetBlue สรุปราคา สองร้อยเก้าสิบสาม รวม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 เอ่อ รวมกระเป๋าแล้วนะครับ ก็คือประมาณแบบหมื่นหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคโอเค สรุปทำไมทำมาเว้ยวันที่เล้งได้ e-ticket จากเอ่อสถานทูตอ่ะไอ้จากจากเอเจนซี่นะครับนะเออ เล้งก็ไปเช็คดูใหม่เว้ยก็คือราคามันลดลงมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญคือดีใจมากนั่นแหละ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับอืมโอเค แล้วไงต่อนะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ย step ต่อไปเนี่ยถ้าเราได้ใบยินยอมเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็เป็น step ที่เราจะต้องทำใบ Fit to Fly นะครับ ก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนบินนะครับ ก็ เราก็ไปขอได้ตาม Urgent Care เลยนะครับนะ Urgent Care แบบแถวบ้านอะไรเงี้ยใบ Fit to Fly นี่อยู่ไหนวะอืมแป๊บนึงนะครับอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ก็ตาม Urgent Care นะครับ หรือตามคลินิกแถว บ้านแถวเมืองอะไรเงี้ยที่เราอยู่เราก็ลอง search ดูก็ได้นะครับ ว่ามีคลินิกไหนที่ไหนที่เขาจะ ว่าอะไรอ่ะ ทำใบ Fit to Fly ให้เราได้นะครับ Fit to Fly Form ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วแต่ที่นะครับ ของเลนหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ให้เราติ๊ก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 ไปอะไรเงี้ยนะครับว่าเรามีsymptom อะไรบ้างเอ่ยมีอาการอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะออกมาเป็นใบนี้แหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบ คือมันก็เป็นใบที่ทำให้ สายการบินเขาอุ่นใจว่าเราแบบเออไป check up มาแล้วหนึ่งรอบนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วที่คลินิกเขาก็วันที่เล้งไปเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเล้งเลยนะครับ หมอคือไม่มีหมอแค่ถามเล้งว่ามีอาการแบบรู้สึกเวียนหัวไหมมีไข้ไหม หายใจปกติใช่หรือเปล่า แล้วก็จะอ้วกหรือเปล่า แค่นี้เองแล้วบอกโอเค แล้วก็เซ็นให้เลย เนี่ยคือจบแล้วนะครับ อืม นั่นแหละ แล้วเราก็ได้ไปแล้วก็พกทุกอย่างนี้นะครับไปนะฮะเนี่ย everything เนี่ย ไปนะครับขึ้นเครื่องนะฮะ แล้วก็ ก็ได้แหละจบแล้วนะครับ ก็ได้ขึ้นเครื่องกลับประเทศนะฮะ แล้วก็ค่าตั๋วเมื่อกี้เล้งมีพูดยังนะค่าตั๋วที่เล้งบินจาก เจ เอฟ เค ใช่ปะโอเค ค่าตั๋วที่บินจาก เจ เอฟ เค เนี่ยเล้งจ่าย หนึ่งพันสามร้อยหก เหรียญนะครับ ก็เป็นเงินไทยประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน บาทอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็น one way ticket นะครับ จะไม่มี round trip นะครับ เพราะว่าตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของโควิดใช่ปะครับ ก็โลกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีวัคซีนเมื่อไหร่ จะกลับมาเดินเอ่อเดินเอ่อเดินทางแบบเที่ยวบินพาณิชย์เมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะขายให้เป็นแค่ one way ticket นะครับ เพื่อจะได้แบบเออกลับมาแบบมันก็จะได้จบเป็นทริปๆไปอะไรเงี้ยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อไฟท์พิเศษเนี่ยค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงอะเพราะว่า หนึ่ง คนก็ไม่ได้เต็มลำใช่ไหมสองมันก็ต้องแบบว่ามีการดีลกันหลายภาคส่วนอะไรเงี้ยนะครับ ราคามันก็เลยค่อนข้างที่จะสูงค่าใช้จ่ายมันก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีแค่ one way ticket นะครับ เพราะว่ามีคนถามเยอะเหมือนกันว่าทำไมถึงทุกคนต้อง one way ticket ก็เนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นเหตุผลประมาณนี้นะฮะ ก็นั่นแหละ มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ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 น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะครบถ้วนหมดแล้วนะครับ กับทุก step ที่เล้งอธิบายมานะครับ ก็คือใจเย็นๆตั้งสติแล้วก็กลับมาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็นั่นแหละสถานที่กักตัวดีครับ แต่อาจจะก็ต้องมารอลุ้นหน้างานอย่างเล้งนั่นคือ เอ่อไม่คิดอะไรเลยครับ ก็คือคิดว่าเดี๋ยวกลับมาเมืองไทยแล้วก็จะพักที่ไหนก็ได้เลยไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของการเข้าพักจะพักดีไม่ดีพักยังไงคือไม่มีปัญหาเลยเรื่องของอาหารคือเต็มมาได้เลยครับอะไรเงี้ยแต่เล้งก็ถือว่าเล้งก็โชคดีที่มาแล้วก็ได้มาพักที่โรงแรมอโนมาแกรนด์แบงคอกนะครับก็ดีดูแลดีอาหารอร่อยนะครับแล้วก็ห้องดีอะไรเงี้ยนะฮะอ๋อแล้วก็ ในเรื่องของห้องเนี่ยคือเราก็จะต้องอยู่กักตัวในห้องอย่างเดียวนะครับจะมีสิทธิ์ออกได้ก็คือแค่ เรียกให้เราเนี่ยออกไปตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนานะครับจะมีสองครั้งนะครับก็ ครั้งน่าจะประมาณมาถึงประมาณหกหรือเจ็ดวันแรกเนี่ยเขาก็จะเรียกไปตรวจแล้วของเล้งเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยที่เล้งอัดอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องลงไปตรวจตอนบ่ายโมงเหมือนกันนะครับรอบที่สอง นะฮะแล้วก็ในห้องเนี่ยก็ทำความสะอาดเองนะครับเก็บเตียงเองเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเองเขาก็จะมีผ้าปูที่นอนเสริมให้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้เพิ่มอะไรก็โทรไปขอ housekeeping ได้ถือลงโทรไปขอพวก front ได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวเขาก็เตรียมมาให้หมดแล้วก็แค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไรเนี่ยนี่ก็อีกสองวันเล้งก็จะได้ออกแล้วนะครับหลังจากเทปเทปนี้ที่เล้งได้โพสต์ไปนะครับก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์นะครับเพราะว่าไม่ได้อธิบายเป็น step step เลยนะครับอันนี้ก็มาอธิบายให้ทุกๆท่านที่อยากจะทราบเลยนะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาเป็นแบบหลายร้อยคอมเมนต์มากเลยนะครับในคลิปที่เล้งเดินทางกลับอะไรเงี้ยนะครับก็เนี่ยครับก็เลยตั้งใจว่าจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็นั่นนะฮะหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครจะกลับก็กลับมาครับเพราะว่าทุกอย่างก็ดีจริงๆทางรัฐบาลไทยก็ดูแลดีมากนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเต็มที่สุดๆเลยนะครับก็ยังไงขอบคุณทุกคนอีกทีนึงแล้วกันนะครับทั้งสถานกงสุลไทยที่สหรัฐอเมริกาทั้งสี่สถานทั้งสี่สถานกงสุลเลยนะครับทางกันดีซีนิวยอร์กชิคาโกด้วยนะครับดูแลดีมากวันที่เล้งไป เช็คอินก็มี พี่ๆเจ้าหน้าที่มาคอยยืนดูแลด้วยนะครับแล้วก็ให้แมชมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ดูแลนะครับที่ที่เมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆนะครับทุกคนที่โรงแรมอโนมาด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ